อิสราเอลทำแสบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดขนอาวุธรัสเซียให้ยูเครนยึดมาได้จากกลุ่มฮามาสฮิซบอลเลาะห์และซีเรีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับเหตุการณ์สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับท่านผู้ฟังครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำไปใช้ในสงครามซึ่งมันก็จะเกี่ยวโยงกับประเทศประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางนั่นก็คืออิสราเอลท่านผู้ฟังครับเหตุที่อิสราเอลมาเชื่อมโยงนะครับกับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันเคยมีรายงานข่าวนะครับว่าตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อนเรื่องของการที่อิสราเอลนี่นะครับจะมีการส่งนะครับ ระบบป้องกันภัยอากาศโดยเฉพาะแพทริออตซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่อิสราเอลนี่แหละครับกำลังจะปลดประจำการและช่วงนั้นดูเหมือนว่ามันมีการเจรจาทั้งทางฝั่งของอเมริกาเองนะครับอิสราเอลและก็ยูเครนในการที่อาจจะมีการย้ายนะครับอุปกรณ์ทางทหารอย่างแบบนี้โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับไปให้กับทางฝั่งของยูเครนเพราะว่ายูเครนช่วงนั้นก็มีความต้องการระบบป้องกันภัยอากาศเป็นจำนวนมากแต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับสงครามในตะวันออกกลางโดยเฉพาะสถานการณ์ที่อิสราเอลดูเหมือนว่าตอนนี้ เริ่มที่จะหายใจหายคอสะดวกขึ้นการส่งมอบตัวประกันการแลกเปลี่ยนตัวประกันดูเหมือนว่าทำได้เรียบร้อยดีเพราะฉะนั้นความน่าห่วงของสงครามที่มันจะปะทุขึ้นนั้นดูเหมือนว่าอิสราเอลนั้นคลายลงไปได้เยอะขณะเดียวกันในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงที่อิสราเอลนั้นมีการบุกรุกนะครับอย่างหนักก็สามารถไปยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทั้งทางฝั่งของ กลุ่มฮามาสนะครับในฉนวนกาซานะครับในซีเรียนะครับที่หลังจากที่กลุ่มกบฏสามารถยึดพื้นที่ยึดประเทศซีเรียได้รวมถึงเลบานอนตอนใต้ที่มีอาวุธต่างๆของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จำนวนมากอาวุธต่างๆที่ยึดมาได้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว 60% เป็นอาวุธที่รัสเซียส่งมาให้นะครับเพราะนั้นทั้งของรัสเซียเองด้วยทั้งของสหภาพโซเวียตด้วยรวมถึงมีอาวุธของประเทศอื่นๆอย่างเช่นอิหร่านนะครับเกาหลีเหนือจีนนี่แหละครับก็มีปะปนบ้างบางส่วนแต่หลักๆก็จะกลายเป็นอาวุธของรัสเซียนี่แหละครับสหภาพโซเวียตท่านผู้ฟังครับรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตนี่แหละครับโดยเฉพาะผู้นำปูตินนั่นกับ ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูนั้นโดยความสนิทสนมแล้วปูตินกับเนทันยาฮูนี่นะครับมีความสนิทสนมกันอย่างมากในช่วงก่อนสงครามที่จะดำเนินการเกิดขึ้นไม่ว่าจะในตะวันออกกลางหรือว่าสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับปูตินกับเนทันยาฮูนี่แหละครับมีการไปมาหาสู่กัน มีการไปร่วมพิธีสำคัญต่างๆกันนะครับขณะเดียวกันเนทันยาฮูนั้นก็จะมีความสนิทสนมชิดเชื้อกับทางฝั่งอเมริกาโดยเฉพาะ นักลงทุนต่างๆ พวกที่มีความร่ำรวยเศรษฐีต่างๆโดยมากก็จะเป็นเชื้อสายอิสราเอลรวมถึงในวุฒิสมาชิกหรือว่ากลุ่มอีลิตต่างๆนี่แหละครับก็จะเป็นกลุ่มเชื้อสายอิสราเอลจำนวนมากเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอเมริกากับอิสราเอลนั้นก็มีความใกล้ชิดกันอเมริกาเรียกได้ว่าหนุนหลังอิสราเอลทุกกระเบียดนิ้วเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอเมริกาอิสราเอลรัสเซียกลายเป็นรักสามเศร้าจริงๆอเมริกากับรัสเซียนั้นก็มีความสนิทสนมกันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ที่ รวมหัวกันจนชนะสงครามโลกได้เนี่ยนะครับแต่หลังจากที่ สงครามโลกครั้งที่2มันสงบลงกลายเป็นว่าอเมริการัสเซีย แยกคอกันเดินแยกกันสร้างอาณาจักรของตัวเองรัสเซียก็จะสร้างอาณาจักรของคอมมิวนิสต์อเมริกาก็จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามที่เราเห็นนี่แหละครับสงครามรัสเซียยูเครนอิสราเอลในตะวันออกกลางมันจึงกลายเป็นรักสามเศร้าอเมริกาอิสราเอลรัสเซียแต่ดูเหมือนเหตุการณ์ล่าสุดนี่นะครับมันอาจจะทำให้เศร้าหนึ่งนะครับที่เกิดจากรักสามเศร้านี่ก็คือปูตินนี่แหละครับอาจจะต้อง มีความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอิสราเอลอันเนื่องมาจากว่าสัญญาณที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าอาวุธต่างๆที่อิสราเอลยึดมาได้เนี่ยนะครับอิสราเอลกำลังจะส่งให้กับยูเครนท่านผู้ฟังครับ แม้ว่ารัสเซียนั้นจะกลายเป็นผู้สนับสนุนให้กับทางฝั่งของอิหร่านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับกลุ่มนักรบในซีเรียในกาซาเพื่อมาทำสงครามกับอิสราเอลดูเหมือนว่ามันก็เป็นความรักที่แปลกๆความสนิทสนมกันที่แปลกๆเหมือนกันที่บอกว่าจับมือกันปากก็ยังคบค้าสมาคมหารือกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ส่งอาวุธให้ไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์แปลกๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่อิสราเอลมีรายการจะส่งสินค้าส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดได้นี่นะครับในสงครามตะวันออกกลางให้กับยูเครนมันจึงกลายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันอาจทำให้ปูตินนี่แหละครับต้องปวดแสบปวดร้อนจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรียกได้ว่าอิสราเอลรอบนี้นี่นะครับทำแสบเลยก็ว่าได้ที่กำลังจะขนอาวุธของรัสเซียที่รัสเซียส่งมาให้ทำร้ายอิสราเอลอิสราเอลก็เลยจะส่งให้ยูเครนไปทำร้ายรัสเซียต่อซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเกิดเป็นรักสามเศร้าเราสามคนท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าอิสราเอลตอนนี้เริ่มกระบวนการถ่ายโอนอาวุธจากรัสเซียที่ยึดมาได้เนี่ยครับตั้งแต่อาจจะเป็นอาวุธของรัสเซียรวมถึงสหภาพโซเวียตยึดมาได้ระหว่างการสู้รบในเลยูบานอนนี่แหละครับไปยังยูเครนเพราะว่ามันมีสัญญาณการเคลื่อนไหวของเครื่องบินทางทหารขนส่ง C-17 Globemaster นี่แหละครับที่ฐานทัพอากาศจาก เยอรมันนะครับจากอิสราเอลไปโปแลนด์เพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบิน C-17 Globemaster เนี่ยนะครับเริ่มต้นทางบินจากฐานทัพอากาศเลมสเตนในเยอรมนีนะครับปลายทางไปอยู่ที่สนามบินฐานทัพอากาศฮัตซาลิมนะครับซึ่งก็อยู่ทางอิสราเอลตอนใต้จากนั้นเครื่องบิน C-17 ลำฝูงนี้นี่ครับบินตรงไปต่อเมืองละเซซุปประเทศโปแลนด์ท่านผู้ฟังครับเมืองละเซซุปประเทศโปแลนด์นั้นถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางทางโลจิสติกสำหรับการขนถ่ายความช่วยเหลือต่างๆไปที่ยูเครนมันก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกนะครับตะวันตกของ ยูเครนท่านผู้ฟังครับเครื่องบิน C-17 Globemaster เนี่ยนะครับลำเดียวนั้นมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง77 ตันเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักของอาวุธต่างๆอย่างเช่นอุปกรณ์ต่อต้านรถถังกระสุนปืนไอ้พวกนี้เนี่ยครับถือว่ามันมีจำนวนน้ำหนักน้อยมากนะครับมันจึงสามารถบรรทุกไอ้เจ้าอาวุธต่างๆเหล่านี้ได้เป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้มันก็เคยมีรายงานนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลชาเลนฮิสเคินนี่แหละครับเสนอที่จะส่งมอบอาวุธที่ยึดมาได้เนี่ยครับซึ่งผลิตในรัสเซียและก็สหภาพโซเวียตเก่าเนี่ยครับซึ่งมันมีปริมาณถึง 60% ที่ยึดมาได้เนี่ยครับทั้งหมดให้กับยูเครนซึ่งเป็นอาวุธที่ยึดมาได้จากทั้งฉนวนกาซานะครับในซีเรียเองในเลบานอนตอนใต้โดยเฉพาะกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นี่แหละครับซึ่งเป็นศัตรูคนสำคัญของอิสราเอลซึ่งรัสเซียนี่แหละครับส่งอาวุธให้มาเป็นจำนวนกลับกลายเป็นว่าตอนนี้อิสราเอลมีความต้องการที่จะส่งอาวุธต่างๆเหล่านี้ให้ยูเครนนะครับไปคืนให้กับปูตินท่านผู้ฟังครับในเดือนมิถุนายนปี 2024 มันเคยมีความพยายามครั้งหนึ่งมาแล้วนะครับที่อเมริกาอิสราเอลแล้วก็ยูเครนนี่แหละครับเจรจาในเรื่องของการจัดหาระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตนะครับหลังจากที่อิสราเอลกำลังจะปลดประจำการและดูเหมือนตอนนี้นี่นะครับอิสราเอลนั้นอาจจะไม่จำเป็นใช้แล้วล่ะครับเพราะนั้นการปลดประจำการถ้าเผื่อไม่ทำอะไรเลยครับก็ส่งไปให้ยูเครนซะจะได้ไปป้องกันประเทศตัวเองท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นในการมาของฝูงบิน C-17 Globemaster จำนวน 3 ลำครั้งนี้นี่นะครับ มันจะเป็นในเรื่องของอาวุธต่อต้านรถถังซะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นมีจำนวนมากนะครับที่ยึดมาได้โดยเฉพาะปฏิบัติการในแถบเลบานอนตอนใต้อย่างเช่นขีปนาวุธ 9M131FM 9M131M เนี่ยนะครับรวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังอย่าง Mercedes M นะครับนอกจากนี้มันยังมีระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบพกพา 9K32M Stella 2 นะครับและก็ระบบยิงจรวด RPG 29 Vampire รวมถึง RPG 27 โทวาลกาอีกด้วยท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีกระสุนจรวดหัวระเบิดจำนวนมากที่ผลิตในรัสเซียและรวมถึงในสหภาพโซเวียตด้วยรวมถึงประเทศต่างๆที่ส่งอาวุธมาช่วยเหลือก็จะมีอิหร่านนะครับมีเกาหลีเหนือมีจีนเนี่ยนะครับปะปนอยู่แต่ก็ไม่มีปริมาณมากเท่าไหร่โดยเฉพาะอาวุธส่วนใหญ่ 60% นี่แหละครับเป็นอาวุธที่ผลิตในโซเวียตท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าเครื่องบิน Boeing 747 นี่นะครับจำนวน 3 ลำบรรทุกอาวุธสหรัฐเพื่อส่งให้ยูเครนไปลงจอดที่โปแลนด์ที่เมืองละเซซูปแห่งนี้เนี่ยครับเพื่อส่งต่อไปยูเครนโดยเครื่องบินที่กองทัพอากาศกองบัญชาการขนส่งกระทรวงกลาโหมอเมริกาหรือว่า US TRANCOM นี่ครับลงจอดที่ท่าอากาศยานละเซซูปซึ่งเป็นศูนย์กลางสำหรับความช่วยเหลือทางทหารจากชาติตะวันตกที่มีปลายทางอยู่ที่ยูเครนท่านผู้ฟังครับการทำสัญญาเครื่องบิน3ลำนี่เลยครับเพื่อส่งอาวุธขนส่งอาวุธให้กับยูเครนซึ่งอาจรวมเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือมูลค่า500ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเกิดขึ้นในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจการเบิกจ่ายของประธานาธิบดีซึ่งก็จะทำให้ความช่วยเหลือทางทหารที่รัฐบาลสหรัฐมอบให้กับยูเครนนี่นะครับรวมๆแล้วตอนนี้มากกว่า 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปแล้วนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยอาจรวดปืนใหญ่เคลื่อนที่สูงหรือว่าไฮมาเนี่ยนะครับขีปนาวุธต่อต้านการแผ่รังสีความเร็วสูงที่ยิงจากอากาศหรือว่าระบบฮามนะครับและก็ทุ่นระเบิดส่วนบุคคลกระสุนปืนใหญ่155มิลลิเมตรและขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังทรอหรือว่า ATGM มาตรการรับมือโดรนระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และก็อะไหล่สำหรับเครื่องบิน F-16 ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแม้ว่าการเจรจาของปูตินกับทรัมป์นี่นะครับมันกำลังจะเกิดขึ้นและก็คงยังรอวันวอเวลานอซึ่งจะดำเนินการเจรจากันต่อไปแต่ความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนของประเทศต่างๆที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนั้นมันก็ยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าสงครามนี่แหละครับมันจะยุติลงและยังไม่รู้ว่ามันจะยุติลงเมื่อไหร่
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ